สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆทุกๆคนนะคะ พบกับครูยิ้มในกิจกรรมเสริมพิเศษนาฏศิลป์ไทยและโขนกันค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะครูยิ้มจะมาสอนเด็กๆเรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์ตอนที่หนึ่ง และตอนที่หนึ่งในวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงนั้นเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปฝึกปฏิบัติท่ารำนั้น เราจะต้องมารู้จักภาษาท่าทางนาฏศิลป์กันก่อนนะคะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์นั่นก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อสื่อความหมายให้ออกมาเป็นท่าทางนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะครูยิ้มได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมดสามท่าด้วยกัน ให้เด็กๆได้ลองฝึกปฏิบัติค่ะ ท่าที่หนึ่งท่านั่งค่ะ ท่าที่สองท่ายืนค่ะ และท่าที่สามท่าเดินค่ะ เราไปฝึกปฏิบัติทั้งสามท่ากันเลยค่ะ
การฝึกท่ารำนั้นครูยิ้มจะแยกเป็นตัวพระและตัวนางนะคะ ตัวพระคือตัวผู้ชายค่ะ ส่วนตัวนางคือตัวผู้หญิงค่ะ ท่านั่งตัวพระค่ะ นั่งพับเพียบไปทางขวาค่ะ แยกเข่าซ้ายออก ให้เท้าซ้ายวางหน้าหัวเข่าขวา มือทั้งสองข้าง แบมือวางที่หัวเข่าเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นท่านั่งตัวนางค่ะ นั่งพับเพียบไปทางขวา มือซ้ายแบมือวางบนขาขวา มือขวาแบมือวางบนขาขวาต่อจากมือซ้ายนะคะ ท่าที่สอง ท่ายืนตัวพระค่ะ เท้าซ้ายวางเท้าด้านหน้าเท้าขวา มือซ้ายแบมือวางที่หน้าขาซ้าย ส่วนมือขวาเท้าสะเอวข้างขวาค่ะ ต่อไปเป็นท่ายืนตัวนางค่ะ เท้าซ้ายวางเท้าข้างหน้าเท้าขวา มือซ้ายแบมือแขนตึง แล้ววางไว้ที่หน้าขาซ้าย ส่วนมือขวาจีบหงายไว้ที่ชายพกหรือสะดือของเด็กๆค่ะ และท่าที่สาม ท่าเดินตัวพระค่ะ เด็กๆก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้า ส่วนเท้าขวาเปิดส้นเท้าไว้นะคะ มือทั้งสองจีบคว่ำระดับเอว ด้านข้างลำตัวค่ะ แล้วค่อยๆปล่อยจีบ มือขวาตั้งวงร่าง ส่วนมือซ้ายตั้งวงข้างลำตัวระดับเอวค่ะ ต่อไปเป็นท่าเดินตัวนางค่ะ เด็กๆก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้า ส่วนเท้าขวาเปิดส้นเท้าหลังไว้นะคะ มือซ้ายจีบหงายที่ชายพกหรือสะดือของเด็กๆค่ะ ส่วนมือขวาจีบคว่ำระดับเอว แล้วปล่อยจีบเป็นตั้งวงร่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆค่อยเปลี่ยนมือค่ะ จากจีบมาเป็นตั้งวงข้างเอวด้านขวาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ที่ครูยิ้มสอนไปมีทั้งหมด สามท่าด้วยกัน ท่าที่หนึ่ง ท่านั่ง ท่าที่สอง ท่ายืน และท่าที่สาม ท่าเดินค่ะ เวลาเด็กๆอยู่บ้านนะคะ ลองหมั่นฝึกฝนนะคะ อย่างเป็นประจำ และเด็กๆจะได้ท่าทางที่สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูยิ้มจะต้องขอตัวไปแล้ว และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ